สวัสดีครับผมผมแบงค์นะครับจากเพจมนุษย์แว่นนะครับแล้วก็ตอนนี้แบงค์มีช่องติดตามก็คือช่อง YouTube นะครับแบงค์ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแว่นตากรอบแว่นแว่นกันแดดแล้วก็แว่นสายตาสำหรับผู้ชายนะครับตอนนี้มีคนเข้ามาถามแบงค์เยอะมากๆเลยครับว่ากรอบแบบไหนเหมาะกับรูปหน้าแบบนี้อ่าแบงค์อย่างจะบอกแบงค์แบงค์อยากจะบอกว่าทุกคลิปครับแบงค์จะบอกว่าแบงค์เป็นผู้ชายหน้ากว้างแล้วก็ที่แบงค์ออกมาทำแบบนี้เพราะว่าแบงค์หากรอบแว่นค่อนข้างยากบางบางตัวหรือบางรุ่นที่แบงค์ใส่บางทีมันใช้ได้แป๊บเดียวแบงค์ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ออกมาแชร์ในเรื่องของวิธีในการเลือกแว่นซึ่งคลิปนี้ครับเป็นคลิปของการเลือกแว่นทรงที่มีคานที่เป็นยอดนิยมครับแบงค์ก็จะแนะนำอยู่หกทรงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Aviator ครับก็คือทรงนักบินนั่นเองหกรุ่นครับเราไปดูกัน โอเคครับสำหรับรุ่นแรกที่ขายดีเกือบจะที่สุดของร้านเลยคือรุ่น Titra A ครับอ่าเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูนะนี่ครับรุ่น Titra A น้ำหนักเบาเป็นไทเทเนียมนะแบบนี้เลยมันจะมีตรงนี้ครับมันจะมีในเรื่องของคานตัวนี้หรือว่าเรียกว่าทรงนักบินนั่นเองครับเป็นกรอบบางเบาแล้วก็ตัดเลนส์สายตาได้สูงครับซึ่งตัวนี้ขายดีเกือบจะที่สุดของร้านแล้วครับในเรื่องของเนื้อไทเทเนียมน้ำหนักเบาแล้วก็มีคานตรงนี้ครับไม่กว้างไปไม่ใหญ่ไปสำหรับแบงค์หน้ากว้างแบบนี้ก็ยังใส่ได้เลยครับสบายมากแล้วก็แบงค์เชื่อว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น best seller อีกตลอดกาลเลยเพราะว่ามันใส่สบายจริงๆอ่าต่อไปครับคือตัวที่สองตัวที่สองของเราจะเรียกว่าเป็นทรงนักบินอ่าอันนี้จะกว้างขึ้นเหมือน Ray-Ban นะครับนี่นี่ครับมันก็จะย้อยลงมาสำหรับคนที่เอ่อแฟชั่นขึ้นหรือสำหรับคนที่แบบเออเขาอยากใส่ทรง Ray-Ban แล้วเขาเข้ากับรูปหน้าส่วนมากผู้ชายอะครับใส่ทรง Ray-Ban แบบนี้หรือทรงนักบินแบบนี้จะค่อนข้างเข้ากับรูปหน้าอ่าเดี๋ยวแบงค์ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ครับอ่านี่คือตัวที่สองครับต่อไปครับเราไปดูตัวที่สามกันตัวที่สามที่แบงค์แนะนำก็จะเป็นตัวนี้ครับขาเขาจะเป็นหุ้มพลาสติกครับสำหรับคนที่เหงื่อออกเยอะอ่าเขาก็จะใส่แบบนี้ครับอ่าก็จะเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้เลยมีคานเหมือนกันเป็นทรงนักบินเหมือนกัน Aviator เหมือนกันนะครับแบบนี้เลยครับข้างๆสำหรับคนที่เหงื่อออกเยอะๆหรือออกกำลังกายตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของคราบเหงื่อได้ครับผมเช็ดออกง่ายอ่าแบบนี้ครับต่อไปครับคือตัวที่สี่อ่าตัวที่สี่อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันเพิ่งมาใหม่จำไว้ว่าหนึ่งกับสี่ตัวนี้ใกล้ๆกันแต่ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมทั้งตัวครับแล้วก็มีความเหลี่ยมมากกว่าอ่าอันนี้คือมันจะไม่ได้แบบย้อยลงไปนะมันจะออกเหลี่ยมแล้วก็เป็นทรงนักบินครับตัวนี้นี่คือตัวที่สี่ที่ค่อนข้างสบายสำหรับรูปหน้าอย่างแบงค์เลยนะครับตัวที่ห้าเขาก็จะคล้ายๆย้อยเหมือนกันแต่มีดีไ Detail ครับตัวที่ ห้า คือเขาย้อยปุ๊บแต่เขามีในเรื่องของมุมหักตรงนี้ทำให้มีดีไซน์ของตัวเองนี่คือตัวที่ ห้า ครับ เป็นทรง Aviator คือทรงนักบินอ่าต่อไปครับคือตัวที่ หก ตัวที่ หก คือตัวสุดท้ายครับที่กำลังมาแรงที่สุดครับ แต่อาจจะไม่ใช่กรอบบางนะ จะเป็นทรงวินเทจบ้าง อาจจะเป็นทรงแบบเออ keep look บ้างแบบนี้ครับดูแบงค์ใส่แบบนี้เลย นี่ก็เป็นทรง Aviator เป็นทรงนักบินเหมือนกันที่ตอนนี้กำลังมาแล้วขายดีมากๆเลยครับ โอเคครับผมแบงค์ยกตัวอย่างทั้งหมด หก รุ่นที่แบงค์รู้สึกว่าใส่แล้วค่อนข้าง work สำหรับผู้ชายรูปหน้ากลมและรูปหน้ายาวลงมานะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใส่ทรง Aviator หรือทรงนักบินมาก่อนแบงค์บอกว่ายังไงแล้วถ้าผู้ชายเราเป็นทรงเอเชียครับหรือว่าเป็นรูปหน้าเอเชียเป็นรูปหน้าไข่กลมๆมีแก้มหน่อยแบงค์มองว่า หก รุ่นเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับผมอ่าใครสนใจที่เป็นรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามน้องๆ ของทีมงานของมนุษย์แว่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วมาวัดสายตาหน้าร้านกันนะครับ